สวัสดีครับมาชมคู่สุดท้ายนะครับวันนี้ ก็เดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับฝั่งนี้เจ้าแปะนะครับ แปะถือว่า พื้นแน่นนะครับ วันนี้มาปะทะ เทพโยนะครับเหลี่ยมนี้แปรข้ามฟรีนะครับ ชิง 2,000 บาทนะครับ ฝั่งละ 1,000 นะครับ เทพโยก็แบ่งขานอกออกนะครับ มาดูนะเล่นดีแต่ มาดู ตอนเดียวลูกเสิร์ฟชักกระตุกโอ้โหจะแปะยังไงครับพื้นดีนะครับโอ้ลูกนี้ปาดออก ลูกนี้ปาดออกนะครับวันนี้มาสีเสื้อกองทัพบกนะครับเบอร์2นะครับ แปะ นะครับ เสิร์ฟปั่นม้าโอ้ลูกเสิร์ฟนี่แหละครับนี่ครับบอก5-4ต่อนะครับนี่ลูกเสิร์ฟนี่ครับ ลูกเสิร์ฟเทพโยนะครับร้ายกาจจริงๆนะผมบอกก่อน 3-0นะครับแกมีลูกเสิร์ฟนะครับที่แกสามารถชนะคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าแกไม่มีลูกเสิร์ฟนี่แกไม่ชนะใครนะผมบอกก่อนเพราะว่าเกมรับแก
จะไปจะไปก่อนกลับไปน้ำหลังก่อน
เนาะ จบเกมนี้ก็ไปแล้ว จบเกมนี้ก็ไปพร้อมกัน
<laughs> มือต้องทักไปอีกเดี๋ยวหนูลืมหนูว่าหมักลืมต้องทักไปอีกบอกอีกเทื่อนึง
เสิร์ฟ แปะ เดินสายวันนี้มากับเสกสรรนะครับนำมานะครับเสกสรรทับทอง 3-0นะครับล็อกอยู่ไหมครับลูกเสิร์ฟผมบอกแล้วไปไหนครับบอกแล้วลูกเสิร์ฟ เทพโยนี่โอ้ต้องบอกว่า โหดนะครับ โหดร้ายทารุณ แปรบอกยังไม่เกมนะครับแปรบอกยังไม่เกมนะครับ 4-0นะครับเตรียม12แต้ม เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟมาโอ้ลูกนี้ออก แกโยกหลอกนะครับ ถ้าลงนี่แปะนี่ติดหลง ครับสวัสดีนะครับตอนนี้ก็มารับชม82ท่านขอคนละ1ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยพรุ่งนี้ ใครหยุดงานเชิญนะครับเชิญที่สนามนี่ครับเกี่ยวหลังเท้าครับโอ้ยืนหลับเอ้ามาลูกนี้ไม่ข้าม ทักทาย ทศพลนะครับ ตะกร้อมือ ทศวัดศักดิ์พรุ่งนี้มานะครับถ้าไม่เป็นโควิดเอ้ยไม่เป็นโควิดมานะครับ ทศพล เปิดมาตะกร้อมือนะครับถ้าใครเป็นโควิดก็อย่ามานะครับ ตอนนี้เทพโยโดนล็อก นะครับ ส่วนนี้เตะ 2,000 บาทนะครับ สวัสดี100นะครับ100ท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับที่10 เมษายน 2564 นะครับ แป๊บเดียวก็จบ นะครับ ถ่าย FC ที่ติดตามมาชมตะกร้อเดี่ยวแปรข้ามฟรีฝั่งนู้นเทพคัมภีร์นะครับ ฉายาสมรัก2นะครับโมอมตะนะครับ การงานแกไม่ทำแกเดินสายเตะแต่ก็วันละ8สนาม นะครับไม่รู้ว่าเอาโควิดมาหรือเปล่าครับ ทักทายเสี่ยวอ้วนรถยกนะครับรถสไลด์ อะไรโอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วก็ อะไรวะ โดนกลางหัวนะครับ แปะ1-5นะครับตามหลัง ต่อนะครับอ่านคอมเมนต์ไม่จบแต่ก็โดนกลางกระบาลก่อนนะครับ เสียอ้วนรถยกรถ สไลด์อ่อนบางเลนนะครับ เดี๋ยวอ้วนพักหลังมาก็ตีหัวดีนะครับ ตีตอนนี้ชั่วโมงนี้ป่าเล็กน่าจะสู้ไม่ได้นะครับป่าเล็กคาแชร์นะครับ ครับ โอ้โหขาดรอยครับ1-5นะครับแปะ เอาแล้วครับปาดสามมิตินะครับ <laughs> ปาดแรงจริงๆนะครับแกไม่รู้เอาแรงมาจากไหนเทพโยเป็นคนที่แข็งแรงนะครับ โควิด คงเข้าใกล้ตัวแกไม่ได้นะครับ เพราะว่าร่างกายแกแข็งแรงนะครับ เทพโยนี่มีลูกบ้าพลังนะครับปาด ต้องบอกว่าโอ้โหปาดนรกแตกนะครับ แต่ว่าเกมรับไม่ค่อยดี5-1นะครับ แปะตั้งแต่จะเสร็จครับดูทรงแล้วครับดูครับรับลูกเสิร์ฟไม่ได้นะครับ คนไม่เคยเตะกับเทพโยนี่ผมบอกก่อน หลงนะครับหลง ไก่นวนครพื้นแน่นๆนะครับรับลูกเสิร์ฟไม่ได้เลยครับเตะที่พุทธบูชา39ครับไก่นวนครนะครับพื้นแน่นๆโดนเกี่ยวครับ หัวสามมิติครับดูครับ <laughs> ดูครับหัวสามมิติ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าเทพโยมีลูกเสิร์ฟนะครับ ขาดลอยครับ เอาเสิร์ฟตรงนี้ตรงตัวครับ เอาเกี่ยวโอ้โห ไปดิ จบเกมนี้ก่อน เสิร์ฟโอ้ลูกนี้ออกรับลูกเสิร์ฟไม่ได้เหมือนไก่นะว่ารับไม่ได้เลย ไก่นะว่า <laughs> ไก่นะว่ารับลูกเสิร์ฟไม่ได้เลยไม่เห็นเหรอฮะ
ไกลแล้ว
ฮะ
ทำไกลแล้ว
ครับเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่กินมันแพ้นะ <laughs> แพ้ เหลือโยนี่นะ นะ
ใจเดียว สี่แต้มมาสู่
ใครว่าเทพโยเล่นดีวะนี่ไม่เคยว่าเล่นดี นี่มีบอกเลย <laughs> เรียบร้อย จะไปรับยังไง
พี่ตันไปเตะเชียงใหม่มาแล้วนะ
โยโย่
น้าเครื่องไปเตะเชียงใหม่
โยโย่เปลี่ยนข้างโยเปลี่ยนข้าง
เครื่องไปเตะเชียงใหม่แล้วนะ
<laughs> 8-2
โอ้ค่าเครื่องบินเป็น4,000ไปเตะ3,000ตายแล้ว ขาดทุน1,000อยู่ว่าการเครื่อง
8-2นะครับเทพโยกินลูกเสิร์ฟนะครับมาหน้าซ้ายแปะ นะครับของทัพบกโอ้ยลูกหยอดลูกนี้ไม่ข้าม
ไม่ได้แค่นี้ตั้งใจติ
เอาเคยเห็นเดี่ยวไหมล่ะ ฮะ เดี่ยวกับปีศาจปีศาจไหวไหมไม่ไหวปีศาจ เหรอเพกปีศาจแต่จะเอาแล้วปีศาจดูแล้ว ปีศาจจ้องลงรายการเลยไหมปีศาจอยากชิม <laughs> นะ โอ้9-2นะครับ แปะ ได้2แต้มนะครับ แปะนี้ เลียแปะนี้ตอนนี้อยู่สโมสรไหน ทบ แปะอยู่ทบนะครับกองทัพบกนะครับลูกอีสาน อยู่กับปักป่ะเหลือ
โควิดใส่ด้วยเฮ้ย
เหลือ ไอ้ปักเหลือปักอยู่ไหนปักท่าเรือ ปักทบอยู่ที่เดียวกัน อ๋อนี่เหรอ ปักก็อยู่ทบ เอ้าเกี่ยว
อันนี้อยู่ไหนเนี่ย
พี่ตีอยู่ไหนพี่ตีอยู่สโมสรไหน
ไม่มีสโมสรไม่มี
สโมสรท่าเรือไงท่าเรือนี่ไงสาทร
สาทร
ของเขาอยู่ท่าเรือนู่น ประเทศไทย เอาครับมาดูครับเทพโยหัวสามมิติ เขาจ่ายตังค์ไหมเป๊ปซี่
ยัง
เอาเขาจะไม่จ่ายเหรอไอ้ชิน โอ้ เอาไป ไม่น่าเดินมาทำไม ยังไม่จ่ายตามเป๊ปซี่แก โอ้เกี่ยวหลังเท้าสมรักครับฉายาสมรักสองเทพโยโอ้เกี่ยวแล้วทำไมมงใส่ตัว
ก็แกล้งไม่พูดจะเอาตังค์ครับเป็นพี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
อะไรโอยบอลมาให้ทำไม คืนนี้โดนแดด
วันนี้เนี่ยหยิบผิด
วันนี้เหรอ
เฮ้ยรีบพูดมาบอกลุงแก
9-2นะครับสกอร์ค่อนข้างขาดนะครับเพราะว่า แปะกองทัพบกรับลูกเสิร์ฟเทพโยไม่ได้นะครับ แปะนี่เป็นตัวเตะหรือเป็นตัวยกพี่ตาด น่าจะตัวยกนะครับพื้นแน่นนะครับแต่ว่า เอ้ยเกี่ยวยังพูดไม่จบเลยเกี่ยวหลังเท้า <laughs> ลูกนี้ มานะครับแต่ก็มาแต่ว่าไปแกไม่รับเทพโย เทพโยรับสิ โอ้ดึงแกบอกดึงครับ3-9แกบอกแกดึง เอาดึงจริงหรือเปล่าหัวดู คนละทางครับ โอ้ ปีศาจบอกพ้นโควิดนะครับลูกโมงเทพโยนนะครับ
ผมไม่ได้พ่นโควิดไปด้วยเลย
เอาลูกนี้ก็ <laughs> ลูกเสิร์ฟโอ้ยร้ายกาจจริงๆนะ ฝั่งนภัน มันแบ่งของไอ้วุฒิเทียมมันไม่ได้กี่บาทมันแบ่งไอ้วุฒิมันบังคับไอ้วุฒิเอา จบเกมนะครับ ขาดลอยได้2แต้มนะครับ แปะทบนะครับ ได้2แต้มนี้ครับผู้ชนะ เทพโยชนะ
มันต้องล่างม้วนทุกเม็ด
ขาดนะครับ12-2
ดูเวทตะกร้อด้วยเบอร์1สาทร
เขาขอแก้10,000พรุ่งนี้
ยิ่งสนามใหญ่ยิ่งชอบ มัน อะไรหรอพยานมันเดียวยังผ่านครับ
โอเคนะครับ ก็ แยกย้ายกันกลับบ้านหากินข้าวก่อนปล่อยให้เขาเตะกัน แปะแปะแปะขอแก้แปะแปะขอแก้เลยพรุ่งนี้ ขอแก้ แปะบอกเราลูกเสิร์ฟไม่เป็นนะครับ
ยืนรับคนเดียวนะมีแต่เปิดเตะเปิดเตะเนาะ
แปะเราลูกเสิร์ฟไม่เป็นนะครับนี่น่าเทพโยกระโดดลงไปเนาะไอโยมันร้ายกาจมันรู้ว่าเขารับไม่ได้ นะเดี๋ยว
จริงๆนะ
ไอโยตอนนี้มันเริ่มอ่านเหลี่ยมเป็นแล้วนะ มันรู้มั่นใจว่าลูกเสิร์ฟมาแล้ว
ไม่นานไปเชียงใหม่ได้เงินเสิร์ฟดีดีนะ
โอเคนะครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่สนามสาทรนะครับแห่งนี้แหละครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ